อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายรัฐบาลแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ ก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตช่วงนี้อาจจะห่างๆหายๆไปแล้วบ้างนะคะ แต่ว่าก็มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆ รวมถึงเรื่องของร้านค้าที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เตรียมความพร้อมร้านค้าปลีกร้านค้าส่ง รวมถึงร้านธงฟ้า เพื่อจะรองรับการใช้จ่ายโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไว้แล้วนะคะ โดยนายพันทินจงจิตตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์บอกว่าตอนนี้รับมอบหมายจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้ไปลงพื้นที่ survey ตรวจสอบความพร้อมร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็ไปกันที่ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดเพชรบุรี ที่คณะรัฐมนตรีเลือกใช้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะเป็นการสัญจรหรือว่าการประชุมรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
การที่ไปสำรวจเนี่ยก็จะเห็นว่าร้านค้าในตลาดเนี่ยพร้อมมากๆสำหรับเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งกรมการค้าภายในเนี่ยเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการไว้ก่อนแล้วนะคะ ทั้งร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง ในการรองรับประชาชนที่จะมาเข้าร่วมจับจ่ายใช้สอยในโครงการดังกล่าว ปัจจุบันนี้มีร้านค้าธงฟ้าทุกอำเภอกว่า 140,000 ร้านค้า แล้วก็ผู้ประกอบการในนามนิติบุคคลครอบคลุม 900,000 ร้านค้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เอง ที่ได้เตรียมพร้อมของข้อมูล เชื่อมต่อกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะเข้าสู่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีการตรวจเยี่ยมร้านค้าที่ตลาดกลางทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดเพชรบุรี ก็ไปฟังเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการร้านค้าไปแล้วนะคะ ต่างบอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้ซบเซาจริงๆ รายได้เนี่ย มีเข้ามาบ้าง แล้วก็ซบเซาอยู่ซะส่วนใหญ่นะคะ เชื่อว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยก็นำเสนอนโยบาย แล้วก็นำเสนอต่อรัฐสภาว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ ซึ่งปลายปีนี้ประชาชนจะได้รับเงินดิจิทัล10,000 บาท เพื่อช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะคะ ขณะที่นายสุภชัยอารัญยิกเจ้าของร้านขนมหวานนี่ของดีขึ้นชื่อของเพชรบุรีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ร้านขนมหวานบุญสมลูกสาวแม่ปิ่นอยู่ในตลาดเนี่ยแหละค่ะที่เพชรบุรีบอกว่าโอ้ยินดีมากเลย แล้วก็พร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ คิดว่ากำลังจะเพิ่มกำลังการซื้อและการจับจ่ายในการใช้สอยของประชาชนได้เป็นอย่างดีสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆค่ะ